โถยเด็กเหี้ยมึงมีค่าแค่2ดาวกูแรปให้คนชมแต่ว่ามึงดมกระป๋องกาวเฮ้ยไอ้นักกวีเอาหีแม่มาคุมกระบาลโดนกูด่าแค่2บาร์ก็เหมือนโดนกูมารุมประจานแหมไอ้นักกวีแค่1 นาทีมันเจ็บไหมแม่มึงทักมาหากูบอกให้ลบคลิปที่เก็บไว้เมียมึงทิ้งมาไม่ใช่ปัญหาก็แค่ลืมสันดานเหี้ยมึงเก็บไว้เอาไปใช้กับแม่มึงเรื่องของกูไอสัตว์ถ้ากูจะแถมสักกี่บาร์เสียงมึงถ้าฟังดีๆมันเหมือนกับเสียงกะหรี่ครางตัวสำรองด่าไม่แปลกใจทำไมถึงคับแค้นงบแค่20เสือกกระแดะไปตามหารักแท้เย็ดแม่มึงกลับไปพูดได้ชัดก่อนเหตุผลเพราะมึงกระจอกเขาเลยจำเป็นต้องคัดออกแค่เสนียดกูอย่าเสอะมามองหน้าใครที่เกลียดกูวันไหนมึงเข้ามาลองบ้างจบรอบเนี้ยคงแจ้งเรื่องว่ามีคนหายมึงอย่าปากมากไอเด็กกาไปเก็บกระทงขายแน่นอนว่าพวกมึงโดนกูจัดการเจอกับพวกไร้การศึกษาไม่เสียเวลามาดักคำด่ากูเรื่องเดิมเรื่องการรัวและอ้างบีดแม่มึงก็เป็นกะหรี่ไปขายหีโดนจ้างอีกอ้วนมันติดยาไปขายม้าอยู่ซอยตันเพลงมึงแค่1 นาทีจะมีใครไปคอยฟัง
Yo, Nakgavee on the beat. Flow กูไหลเหมือนน้ำที่หลากแตก และที่มึงบอกว่าตัวมึงถนัดโอเนี่ยมึงเอามาโชว์กูว่าแค่ขี้ปากแหละ ตอนแม่งจับคู่แม่งบอกอยากสู้แต่น้ำตานี่ยังแฉะ เป็นแค่หมาขี้เรือนกูไม่อยากแตะ และได้เลือกใช้ flow ที่โอก็เพราะมึงกาก trap มึงแรปเหมือนหอบแดกแต่กูหนักแน่นจนทำให้กลองฉีกและมึงเหมือนหมาจริงไอสัตว์แต่เสียงเหมือนหมาในตอนฉี่และมึงไม่มีวันดังต่อให้มึง feat ไปกี่ซองเพราะใครจะอยากไปฟังแรปเปอร์ที่แม่งเป็นหมาแล้วแม่งยังปลอมอีกอะเก่งแต่เห่าไอสัตว์ต่อให้มึงกัดคมเขี้ยวมึงยังทื่อ flow เด็กไม่มีความเผ็ดกูว่ามันจืดและมันก็ยังชืดก่อนด่าคนอื่นมึงส่องกระจกแล้วมึงก็ควรดูกำพืชแรปเปอร์ที่เขี่ยมึงตกในรอบ16มึงควรจะจำชื่อกูวีไอสัตว์สเลยอยากแรปให้รัวแต่เสือกยังไม่ประเมินตัวกูเสนอแนะให้ชัวร์เกิดส้นตีนกูอยากจะเจิมนัวไฟคำกูมันร้อนแล้วไหลไป burn โคคนฟังโยกแล้วแม่งก็เพลินชัวร์รอบนี้ให้เป็นบทเรียนอย่ามาทำโชว์เซียนหรือทำอะไรที่เกินตัวอยากจะงัดกับกูแต่ว่าเสือกห่างกัน5โยชน์มึงโคตรฮาพอพันกูเสยมึงหน้ายกเพราะแรปมึงเหมือนกับด่ากูเสือมึงหมารามกูเหลือกว่าตึงเพราะขนาดกูใช้ beat old school กูก็ยังเหนือกว่ามึงถึงเวลากูเล่นเสร็จเมียมึงโดนกูเบ็ดสะเด้งเจ็บรามกูเหน็บเป็นเล่มเป็นเล่มเก็บแล้วไม่ต้องทำเป็นเจ๋งเป็นเข้มเพราะกูไม่ได้มาเล่นๆเพราะรอบที่แล้วกูผ่านมาได้แบบกูเพิ่งตบเด็กเส้นเสร็จอะ อยู่บน beat old school ก็ไม่ได้แปลว่าสไตล์มึงต้องโง่แล้วก็น่าเบื่อนะไอ้ควายนักกวีออกมาเชือด fake dog มึงเอา flow ที่เกลื่อนตลาดออกมา make a copy เจอของจริงมึงอย่าเพิ่งเจือดและอย่าเพิ่งเช็คน้องรอมึงขายอยู่ทั่วไปไม่เชื่อมึงเปิดและเช็คใน Shopee กระจอกไอ้ควาย